ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา test คอยล์หัวเทียนของ Honda City cng นะครับปัญหาของรุ่นนี้ก็จะเรื่อง เครื่องยนต์สั่นนะครับถ้าเราล้างหัวฉีดไม่หายแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่คอย คอยหัวเทียนเนี่ยนะฮะ อาจจะรั่วเดี๋ยววันนี้เรามา test กันการ test เราจะ test อยู่ สามอย่างนะครับว่า test ว่า เขาทำไฟสูงได้ได้ดีไหมนะครับทำไฟสูงได้ก็ต้องมาถึงนะฮะเกินสามขึ้นไปเนี่ยนะครับเลขสามขึ้นไปนี่ถ้าเกินขึ้นมาได้ก็ถือว่าทำไฟสูงได้ดี นะครับ อีกอย่างเดี๋ยวเราก็จะมาเช็ครั่วนะครับแล้วก็มาเช็คใกล้ๆว่าตอนความถี่สูงๆไฟออกมาดีไหมนะครับตอนมาใกล้ๆโอเคแล้วเราจะมาเช็คว่ากระแสมันกินสูงหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ test test การทำไฟสูงนะครับ เราจะไม่ปรับนะครับ เราก็จะเปิดแล้วก็ดูว่าเขาสามารถที่จะ spark ไฟสูงออกมาได้หรือเปล่า โอเค test นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ test ทำไฟสูงออกมาได้นะครับกินกระแสอยู่ประมาณสามแอมป์นะครับ ปรับไปในๆหน่อยดูว่า เวลาเขาทำความถี่สูงๆกินไฟเท่าไหร่ นะครับประมาณ S นะครับประมาณ S ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามแอมป์นะครับ เริ่มกินกระแสขึ้นมาสี่ สี่แอมป์นะครับตอนทำไฟสูงความถี่สูงๆนะครับ ประมาณห้าแอมป์กว่าๆห้าแอมป์นะครับตอนนี้ ประมาณห้าแอมป์โอเคนะครับก็ทำไฟสูงได้กินอยู่ประมาณห้าแอมป์ หรือถ้า ห้าจุดหก แอมป์ โอเคแล้วต่อไปเรา test รั่วนะครับ การ test รั่วของคอยก็ นี่นะครับมีกาวล่อตัวหนึ่ง นี่นะครับ test รั่ว ก็เดี๋ยว test เลย เปิดเครื่องแล้วนะครับ ทำงานแล้ว ก็มา test ดูฟังเสียงนะครับ อ่าตรงโคนนะครับจะมีเสียงรั่วอยู่นะครับ รั่วอยู่แถวแถวโคนนะเครื่องมันจะตัดนะครับเวลามันรั่วปุ๊บเครื่องผมก็จะตัดก็ต้องสตาร์ทใหม่ นี่นะครับ รั่วอยู่ตรงโคนนี่นะครับแถวแถวโคนเนี่ยมันรั่วอยู่แถวแถวตรงนี้นะของ ของหัวที่ หัวที่หนึ่งนี่นะครับหัวที่หนึ่ง โอเคนะครับ